สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามีรีวิวสั้นๆเกี่ยวกับ SCAR-L รุ่นปี 2025 ปืนไรเฟิลกึ่งอัตโนมัติที่พัฒนาต่อจากสาย SCAR เดิมจุดเด่นของรุ่นนี้คือความยืดหยุ่นในการใช้งาน ระยะการยิงที่มั่นคงและระบบ modular ที่ออกแบบมาเพื่อให้เปลี่ยนชิ้นส่วนและปรับแต่งได้รวดเร็ว เหมาะกับการใช้งานในภารกิจหลากหลาย ตั้งแต่การฝึกซ้อมไปจนถึงการปฏิบัติการสนามจริง เน้นข้อมูลเชิงเทคนิคและการใช้งาน ไม่ได้สอนวิธีดัดแปลงหรือใช้งานในทางที่ผิดกฎหมาย ในด้านรูปลักษณ์ภายนอก SCAR-L 2025 ยังคงเส้นสายเฉียบคมแบบโมเดิร์น ตัวเรือนทำจากวัสดุผสมที่ทนต่อการกัดกร่อนและน้ำหนักถูกออกแบบให้สมดุล ระยะยาวดูเรียบและเป็นมืออาชีพ ช่องบรรจุกระสุนและปลายลำกล้องมีการออกแบบให้รองรับอุปกรณ์เสริมมาตรฐาน เช่นไฟเลเซอร์หน้าตักปรับได้และเร็วแบบพิกาตินนี่ MLOK ที่ติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้ง่าย สีที่วางจำหน่ายมีตั้งแต่สีดำแบบดั้งเดิมไปจนถึงโทนทรายและสีทหารอื่นๆ ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้เลือกตามสภาพแวดล้อมการปฏิบัติการ พูดถึงสมรรถนะ SCAR-L 2025 ยกระดับความเสถียรในการยิงด้วยระบบลดแรงถีบและการกระจายน้ำหนักที่ดีขึ้น ทำให้การยิงต่อเนื่องควบคุมได้ง่ายขึ้นแม้ใน setting แรงถีบสูง ความแม่นยำที่ระยะกลางถือว่าดีขึ้นจากการปรับปรุงระบบลำกล้องและเบ้ารับแรง เสียงการยิงและแรงสะเทือนถูกจัดการให้อยู่ในระดับที่ผู้ใช้งานทั่วไปจะรู้สึกว่ามันนุ่มขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนๆระบบก๊าซและกลไกการทำงานได้รับการปรับจูนให้ทำงานได้เชื่อถือได้ในสภาพแวดล้อมต่างๆ เช่นฝุ่นดินน้ำและอุณหภูมิสุดขั้วแต่ทั้งนี้การดูแลรักษาตามคู่มือยังคงสำคัญเสมอ ภายในหรือส่วนที่เกี่ยวกับการใช้งานจริง SCAR-L 2025 ให้ฟีเจอร์ที่เน้นผู้ใช้งานเป็นหลัก จุดพักมือและช่องจับออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อการควบคุมที่ดีขึ้น ข้อต่อและปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกวางตำแหน่งให้เข้าถึงง่ายทั้งผู้ถนัดซ้ายและถนัดขวา บางรุ่นมีสลับด้านได้ ระบบที่นั่งบรรจุกระสุนและหน้าตักสามารถปรับได้เพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้งานหลายขนาดตัว เสริมด้วยปลายลำกล้องที่รองรับอุปกรณ์ลดเสียงหรืออะแดปเตอร์สำหรับติดตั้งอุปกรณ์เสริมทำให้การปรับแต่งตามสไตล์การใช้งานเป็นไปได้สะดวก เรื่องความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องพูดถึง ปืนรุ่นนี้มาพร้อมกับสวิตช์นิรภัยที่ตอบสนองทันทีและมีการป้องกันการลั่นโดยไม่ตั้งใจ ดีไซน์ตัวล็อกให้แข็งแรงและเชื่อถือได้ นอกจากนี้ยังมีคำแนะนำจากผู้ผลิตเกี่ยวกับการเก็บรักษา การทำความสะอาดและการตรวจเช็คประจำเพื่อป้องกันความผิดพลาดจากสภาพชิ้นส่วนที่สึกหรอ ขอย้ำว่าเนื้อหาในวิดีโอนี้มีจุดประสงค์เพื่อให้ข้อมูลเชิงอธิบายเท่านั้น ห้ามนำไปใช้ในทางที่ผิดหรือดัดแปลงอาวุธโดยไม่ได้รับอนุญาต และหากคุณเป็นผู้ครอบครองโปรดปฏิบัติตามกฎหมายท้องถิ่นและแนวทางความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด สรุปสั้นๆ SCAR-L 2025 เป็นการอัปเดตที่เน้นความน่าเชื่อถือและความยืดหยุ่นสำหรับผู้ใช้งานยุคใหม่ ถ้าคุณมองหาไรเฟิลที่ปรับแต่งได้ ดีในการทำงานภาคสนามและมีสเปคที่เหมาะกับการใช้งานหลากหลาย รุ่นนี้น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ถ้าชอบคลิปนี้และคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณอยากให้ผมรีวิวรุ่นไหนต่อไป หรืออยากเห็นการเปรียบเทียบ SCAR-L 2025 กับรุ่นอื่นๆ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในคลิปหน้า